ต้องเล่าก่อนว่าเคสนี้ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อน ซ่อนเร้นปัญหาไว้เยอะ <laughs> เอาจริงๆนะเป็นประวัติเลยนะรถคันนี้
ใช่
มันต้องวางแผนให้ดีนะ
ครับ
ไหนเครื่องไหนเกียร์แอร์ก็ไม่เย็นใจก็เริ่มร้อน
ใช่ ใช่
ขับช่วงล่างก็ไม่ดีเสียงก็ดัง
<laughs>
โอ้สารพัดเลยคันนี้ ถือว่าเป็นประวัติเลยนะ แรกเริ่มตอนที่ผมรับสายก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวที่พิธีกรโทรหาผมเนี่ยผมว่าผมสงสัยประเด็นแรกเนี่ยมีเกียร์
ครับ
กับ แอร์ไม่เย็น
อ่า
จุดเริ่มเลยเนี่ยที่โทรมาปุ๊บเพื่อที่จะให้ทำเนี่ยผมฟังแล้วเนี่ยประเด็นไปหาเกียร์กับแอร์
ใช่เหมือนกัน เพราะผมก็มองว่าเป็นเกียร์ <chuckles> เพราะมีปัญหาอยู่
อ่าฮะ อาการเป็นยังไงอีกทีนึง
เหมือนกับเวลาเราจอดติดไฟแดง
อืม
อยู่เกียร์ดีแต่พอไฟเขียวเราเหยียบแล้วรถไม่ไป
อือฮึ
แต่รอบเครื่องขึ้น รอบเครื่องขึ้นปกติ
อ๋อ เฮ้ยอาการมันใช่นะ
ใช่ผมก็ว่าเกียร์ <laughs> ใช่ไง
เฮ้ยอาการนี้ไม่ใช่นะ อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นหายหาย
อ๋อ
แล้ววันนั้นที่มาก็มีอาการเหมือนกันเพียงแต่ว่า พอเราจอดรถติด
อืม
รอบมันอยู่ที่เครื่องเดินเบา
ครับ
พอจังหวะรถเคลื่อนตัวเนี่ยเราเหยียบไปอะ รถไม่เคลื่อนที่จนกระทั่งรอบมันตีจนถึง2,000รอบแล้วรถถึงจะเคลื่อน
โอ้ยคืนนี้เข้าเกียร์นะ
ใช่
อาการเข้าเกียร์
อาการเกียร์
ฟังแล้วเกียร์นะ
<chuckles> ใช่ผมก็ว่าเกียร์
แต่ให้เชื่อไหมพอรถมาถึงมือผมเนี่ย โอเคละเรื่องของ แอร์ไม่เย็นเรื่องของรถที่ชน
ใช่
หมามาชนน้องหมามาก็
ชนหมามา
สิ่งที่เดินแล้วก็ช่วงล่างดังด้วย
ใช่ครับ
ดังทุกทิศเลยครับคันนี้บอกก่อนพอเราเห็นปุ๊บสิ่งแรกที่เราทำเนี่ยเราวางงานเป็นชุดๆก่อนนะเรื่องแรกเราต้องทำให้ช่วงล่างหยุดเสียงดังก่อนเพื่อที่จะมาโฟกัสว่าเสียงที่มันดังเนี่ยถ้าเกิดเราโฟกัสช่วงล่างแน่นดีแล้วไม่มีเสียงแล้วเราก็มาเริ่มโฟกัสเครื่อง เนี่ยโดยใช้ชุดหัวฉีดและอากาศเพราะว่าเริ่ม ล้างหัวฉีดเนาะแล้วก็เปลี่ยนชุด seal kit แล้วก็มาไล่ต่อ ล้างเปลี่ยนกรองแล้วก็ล้างปีกผีเสื้อล้าง air flow เนาะแล้วก็ reset รอบเดินเบา แล้วก็มาโฟกัสต่อที่ของหัวเทียนก็คือไฟแล้วก็คอยแล้วก็ตรวจเช็คสุดท้าย เครื่องติดได้ละ เครื่องติดได้แปลว่ารถเคลื่อนที่ด้วยความสบายใจแล้ว ปกติทีนี้ ต่อมาหน้าเครื่องยังมีเสียงดังอยู่เสียงดังกับน้ำมันเครื่องไหล
อ่า
ผมเลยใช้ชุดหน้าเครื่องที่แก้ปัญหาการรั่วไหลที่หน้าเครื่องก่อนแล้วก็มูเล่ที่เกิดการส่าย
ครับ
เครื่องได้ละชุดหัวฉีดอากาศได้ละหน้าเครื่องได้ละแต่ทีนี้แอร์มันยังไม่เย็น ก่อนที่จะทำแอร์เนี่ยยังไปแอร์ไม่ได้เพราะว่ารถคันนี้มีปัญหาอย่างที่
เรื่องชน
ชน
ใช่
เพราะว่าคอยล์ร้อนเนี่ย การยึดติดตั้งกับคัสซีเนี่ยกับคานหน้าเนี่ยมันเกิดการบิดตัวต้องผ่านการเคาะก่อน ก็ต้องไปงานตัวถังอีก งานที่3นะไปงานตัวถังนะเพื่อให้งานตัวถังเคาะ แล้วก็เรื่องกลอนประตูที่ล็อกไอ้กลอนฝากระโปรงที่ล็อกไม่ได้ล็อกไม่แน่นตรงนี้ก็ใช้
ครับ
ช่างเคาะไปด้วย แล้วก็ดัดคานหน้าทั้งล่างและก็บนเนี่ยให้ สามารถติดตั้งคอยล์ร้อนได้ พอมีพื้นที่ที่จะสามารถทำคอยล์ร้อนได้ ดัด ผ่านงานโครงสร้างตัวถังละ ทีเนี้ยค่อยไปแอร์ เครื่องดีแล้ว ช่วงล่างไม่ดังแล้ว ต่อมาก็คือไปแอร์ แอร์เนี่ยก็คือเราเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนเนาะ แล้วก็พวกแว็กน้ำยาแอร์แล้วก็เติมน้ำยาแอร์ จบเรื่องนั้นที่เหลือก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เก็บสิ่งที่แรกที่คือมาจากเกียร์
อ่า ครับ
แต่พอ test วันนี้แล้วพิธีกรอาการรู้สึกยังไงได้บ้าง
เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยน
คือ อัตราเร่งกลับมาเหมือนกับ น่าจะเหมือนกับช่วงรถออกมาใหม่ๆ
อือหือ
ก็คือเหยียบแล้วยังตอบสนอง
ครับ
มันไม่ใช่เหยียบแล้วมันค่อยๆไป
อ่า
อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
อ่าฮะ
ส่วนเรื่องเสียงดังเนี่ย มันก็บอกตรงๆคือ ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่ลูกชายเอารถไปเปลี่ยนโช้คมา
อืม
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเสียงอันไหนกับอันไหนละ
ช่วงล่างนี่ดังอยู่นะ
<laughs> ใช่
มาตอนแรกเลยนะ
แต่นี่เงียบแล้วก็ ส่วนตัวรถแต่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นสเปครถก็คือเสียงลมมันค่อนข้างเข้าอยู่แล้ว
อ่า
ตั้ง แต่ออกรถมาป้ายแดงก็มีอาการอย่างนั้นอยู่แล้วแต่วันนี้ที่เห็นก็คือหนึ่ง
อ๋อ
ที่ไปตะกี้ไป test มาเนี่ย
ครับ
อัตราเร่งค่อนข้างได้
อืม
ตอบสนองดี
อ่า
กลับมาเหมือนตอนที่ออกรถมาใหม่ๆอยู่
งั้นความกังวล ที่เรื่องเกียร์
ครับหายไป
ณตอนนี้ตัดไปเลย
ครับ
แล้วก็การที่เห็นทางเราวางแผนงานที่เป็นชุด
ครับ ค่อนข้างครบนะ
ๆอืม
เพราะคือที่ ติดตามของคุณเอ็มมาเนี่ยใน
ครับ
TikTok เนี่ย
ครับ
ก็ถึงตัดสินใจเอารถมาวางให้ที่นี่ทำ
อืม
เพราะว่าการวางแผน การดูแลการซ่อมบำรุงเนี่ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกไง
ชัดเนาะ
ตรงอ่ะมันตรงอ่ะมันตรงจุดว่าตรงไหนเป็นตรงไหนมันไม่เหมือนบางทีต้องไปนั่งคำ
ชัดแล้วก็ตรง ใช่ ใช่ก็คือเห็นภาพไปด้วยกันว่าเราจะทำอะไร
ใช่ ใช่มีการติดต่อตลอด ส่งคลิปให้ดูตลอด
นี่ครับนี่ครับนี่คือข้อดีงั้นงานรถหนึ่งคันบางครั้งถ้าเกิดทำยาวเนี่ยมันต้องวางแผนร่วมกันเพราะว่า
ครับ
concept เจ้าของกับเราเนี่ยมันต้อง match กันพอ match กันปุ๊บเนี่ยงานมันก็จะจบได้สวย
ครับ
ครับเพราะว่าความต้องการ บางครั้งอย่างที่บอกว่าความต้องการของคนใช้รถเนี่ยจะคิดอีกแบบหนึ่งเราก็จะคิดอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดติดต่อกันตลอดเวลาเนี่ย
ใช่
งานมันจะออกมาดีมาก
ครับมันจะได้มันจะเห็นจุดลงตัว
ใช่ โอเคงั้นพิธีกรวันนี้ขอบคุณมากที่มาใช้บริการ
<laughs> ครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับผมต้องขอบคุณช่างด้วยครับที่ดูแลให้อย่างดี
ขอบคุณครับ ครับ